โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาสร้าง True Money Wallet แจกเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่สามหรือว่าซอง Wallet ซองที่สามนะครับมูลค่า ยี่สิบ บาทด้วยกันนะครับผมก็จะแจกแบบเป็น Money Receipt นะครับยี่สิบ บาทแบบอ่า Randomly นะครับหรือว่าแบบสุ่มนั่นเองนะครับคนได้รับก็ สิบ คนเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ Wishing of อ่า Wishing lot Wishing you lot of luck นะครับเป็น Happy New Year แล้วกันซองระยะเวลาซองสามวันนะครับตรงนี้ก็ กดสร้างซองไปเลยนะครับกด Confirm ไปนะครับสำหรับลิงก์ True Money Wallet ตรงนี้นะครับลิงก์ในการกดรับซองมูลค่ายี่สิบ บาทตรงนี้นะครับจะอ่า random ทั้งหมด สิบ คนนะครับมีระยะเวลาซองสามวันด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปใส่ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะสแกนที่หน้าจอ ก็ได้เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลิงก์ซองนะครับคราวนี้นะครับ สำหรับ True Money Wallet ที่เราจะนำมาแจกนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนไหนที่กดไม่ได้หรือว่ากดไม่ทันนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่สามารถรับ True Money Wallet ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อได้เลยนะครับคราวนี้นะครับ สำหรับกิจกรรมในการรับ Wallet นะครับเพื่อนๆสามารถกดจากลิงก์ใต้คลิปวิดีโอมาได้เลยนะครับมันก็คือจะเป็นกิจกรรมหมุนวงล้อนะครับก็คือเป็น True Money X Squid Game สองนะครับเมื่อเพื่อนๆกดมาจากลิงก์มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ทาง True Money Wallet นะครับจะให้เงินหนึ่งสตางค์กับเพื่อนๆนะครับให้ใช้โอนเงินมานะครับเมื่อเราโอนเงินหนึ่งสตางค์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะได้หนึ่งหัวใจเพื่อใช้ในการหมุนหมุนวงล้อหรือว่าสุ่มตรงนี้นะครับก็ หลังจากที่กดไปเรียบร้อยนะครับได้หนึ่งหัวใจเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยมากดตรงคำว่าเล่นเกมสีแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับ พอขึ้นแบบนี้นะครับก็คือเราก็ ดูนะครับว่าตัวไหนสัญลักษณ์ไหนแต่ตรงนี้มันเป็นการแรนดอมนะครับผมว่ายังไงก็แรนดอมอยู่ดียากมากที่จะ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 อ่าจะจะได้นะครับจะได้เยอะๆนะ หรือว่าจะได้ตรงตามที่เราคิดไว้ว่าหนึ่งร้อยมันอยู่ตรงนั้นแต่จริงๆแล้วอาจจะกดไม่ได้นะครับคราวนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับเราก็แค่สะสมคะแนนนะครับให้ครบยี่สิบคะแนนแล้วก็แลกเงินขั้นต่ำยี่สิบบาทเข้า True Money Wallet นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับคนที่โชคดีหน่อยนะครับอาจจะเปิดได้ยี่สิบบาทห้าสิบบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทก็สามารถแลกถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับส่วนคนที่ อ่าเปิดได้อย่าง ห้า บาทอย่างนี้นะครับ ก็ต้องขาดอีก สิบห้า คะแนนหรือว่า สิบห้า บาทถึงจะสามารถแลกได้นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเอาลิงก์นะครับไปเชิญเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะส่งให้เพื่อนอ่าให้แฟนให้เพื่อนให้ญาติๆนะครับที่มี True Money Wallet เนาะก็ให้มากดให้เรานะครับ คนที่กดก็จะได้รับหนึ่งสิทธิ์นะครับ ส่วนเราก็จะได้รับหนึ่งสิทธิ์เช่นกันนะครับ คราวนี้ในการแลกเงินนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะต้องใช้ ยี่สิบ คะแนนในการแลกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมี สามสิบ คะแนนก็สามารถแลกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะกดแลกได้เลยนะครับ ผมจะกดแลกเนอะแล้วก็นำเงินตรงนี้นี่แหละนะครับ ไปสร้างซอง True Money Wallet แจกคืนให้กับเพื่อนๆภายในช่องอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นี่ขึ้น Receive ได้รับเงินเรียบร้อยนะครับ แลกเงินสำเร็จนะครับ โอเค กลับไปที่หน้าหลักนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม True Money Wallet นะครับ แล้วก็อีกอ่าหนึ่งภารกิจพิเศษนะครับ ที่ตอนนี้เรากำลังทำอยู่นะครับ ก็ให้เรานะครับกดตรงคำว่าชวนเพื่อนตรงนี้นะครับสำหรับคนที่จะนำลิงก์ไป หาหัวใจเพิ่มนะครับ เพื่อจะนำมาเปิดแล้วก็สะสมให้ครบ ยี่สิบ คะแนนหรือว่า ยี่สิบ บาทในการถอนเข้านะครับ ก็สามารถกดเชิญเพื่อนแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษนะครับที่ผมกำลังทำอยู่กับคนในช่องนะครับ ก็คือลองกดเข้าไปที่ประวัติการชวนเพื่อนนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่า จะเห็นได้ว่ามีคนตอบรับแล้วทั้งหมด สามสิบเก้า คนนะครับ กิจกรรมพิเศษตรงนี้คืออะไรนะครับ เขาบอกว่ารับ ห้าร้อย คะแนนนะครับ เมื่อชวนเพื่อนอีก หกสิบเอ็ด คนนะครับ ก็คือกิจกรรมตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเชิญเพื่อนครบ หนึ่งร้อย คนนะครับ True Money ก็จะแจก ห้าร้อย คะแนนหรือว่า ห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งยอดเงิน ห้าร้อย บาท หรือว่า ห้าร้อย บาทตรงนี้นะครับ ผมก็จะถ้าได้นะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อย คนแล้วได้ตรงนี้มานะครับ ผมก็จะนำเงินจำนวน ห้าร้อย ตรงนี้นี่แหละนะครับ มาสร้างซอง True Money Wallet แจกคืนให้กับเพื่อนๆภายในช่องนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นตารางสรุปแล้วก็เป็น Excel ใส่ Excel ไว้นะครับ จะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม True Money X Squid Game สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนไหนที่กดรับ True Money Wallet ไม่ทันนะครับ ก็สามารถมากดลิงก์จากใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์นะครับ มาทำกิจกรรมนี้ต่อได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดได้นะครับ กด True Money Wallet ได้ ใครได้ก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ วันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีพวกการล่า AirDrop ในโลกคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็พวกการหา True Money Wallet การหาเงินเข้าแบงก์หรือว่าธนาคารนะครับ รวมถึงวิธีการหาเงินอื่นๆด้วยนะครับ บางอย่างอาจจะยากแต่ผลตอบแทนอาจจะได้เยอะมากกว่าการที่เราต้องมาเล่นนานๆ แล้วก็ได้ทีละ ห้าบาท สิบ บาทตรงนี้ผมยังมองว่ามันน้อยอยู่นะครับ การที่จะได้เยอะน่าจะเป็นในส่วนของการล่า AirDrop นะครับ จะได้หลักร้อยหลักพันจนถึงเกือบหลักหมื่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนกันอีกทีนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี